ในโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนหญิงอยู่สองคนที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว คนแรกคือจ๋า จ๋าเป็นคนรอบคอบ เก็บเงินเก่งมาก เธอเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวันอย่างสม่ำเสมอโดยไม่ขาดตกบกพร่องใดๆ และมักจะวางแผนการเงินล่วงหน้าเสมอ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถ้าอยากได้อะไรชิ้นไหน เธอมักจะถามตัวเองเสมอว่ามันจำเป็นไหม รอได้หรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่คำตอบของเธอคือรอได้ คนต่อมาคือเอ็ม เอ็มเป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก ซื้อของตามใจชอบโดยที่ไม่คำนึงถึงเงินเก็บเลย เอ็มไม่เคยออม หรือทำรายรับรายจ่ายเลยด้วยซ้ำ และในที่สุดพ่อกับแม่ของเอ็มก็เริ่มทนไม่ไหว
เอ็ม ต่อไปนี้พ่อกับแม่จะลดเงินเดือนลูกนะ จะให้เป็นแบบรายเดือนเดือนละสามพันบาท
เดี๋ยวว่าไงนะ แล้วทีนี้เอ็มจะอยู่ยังไงอะ
เอ็ม ลูกต้องทำให้พ่อกับแม่ตัดสินใจกันแล้ว ว่าลูกต้องเริ่มเก็บเงินให้ได้แล้วนะ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เอ็มโดนที่บ้านต่อว่าเป็นอย่างหนัก เขาจึงมาระบายให้เพื่อนรักของเขาฟัง แต่ทว่าก็ไม่วายโดนบ่นอีก
เอ็ม เธอต้องรู้จักการบริหารเงินได้แล้วนะ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเธอเก็บสะสมไปนานๆ สามารถนำไปต่อยอดได้หลายอย่างเลยนะ ถึงวันนี้มีเงินเก็บแค่สิบหรือยี่สิบบาท แต่ถ้าเก็บทุกวันอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นเงินก้อน และสามารถนำไปต่อยอดได้ ที่ผ่านมาเธอใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อย ผลลัพธ์ที่ได้คือแทบจะไม่มีเหลือยังไงล่ะ ถ้าเธอยังคิดไม่ได้ ต่อไปในอนาคตเธอจะล้มเหลวทางการเงินอย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะ
จ้าเธอก็อีกคนนึงเหรอเนี่ย หลังจากที่เอ็มได้ถูกลดค่าขนมลงและถูกทั้งแม่และพ่อรวมถึงเพื่อนสนิทของตัวเองต่อว่าและสอนการใช้เงิน เอ็มนั้นก็เริ่มที่จะปรับปรุงตัว เธอเริ่มเก็บออมและเริ่มไม่ซื้อของไม่จำเป็นอีกต่อไป อีกทั้งเธอยังทำตามคำแนะนำของจ๋าโดยการเก็บเงินวันละ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาท และจดสมุดรายรับรายจ่ายทุกวันอย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง
เก่งมากเลยลูกทำดีมากเลย
เก่งมากลูกทำดีมาก
เดี๋ยวนะคะ นี่รู้กันได้ยังไงอะ
อ๋อ ก็เพราะพ่อกับแม่ให้จ๋าเฝ้าดูแลลูกอยู่ไง
อ๋อ ไม่น่าละบ่นจังเลย หลังจากที่เอ็มได้บทเรียนนี้มา เอ็มก็ไม่เคยใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกเลย เอ็มมักจะเก็บสะสมไว้เรื่อยๆ จดสมุดลงบันทึกประจำวันไว้ และเอ็มเองก็ใช้เทคนิค เจ็ดสิบ สามสิบ โดยการออม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทางนี้เอ็มเองก็ยังศึกษาวิธีการเพิ่มเงิน โดยการลงหุ้นอีกด้วย และหุ้นที่เอ็มศึกษาและลงทุนไป สามารถเรียกกำไรกลับคืนมาได้อย่างมหาศาล ทำให้ตอนโตเอ็มไม่ลำบากอย่างที่คิดไว้ แต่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 การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอ และความเสี่ยงนั้นก็คือ ความเสี่ยงจากการตลาด ความเสี่ยงจากเครดิต ความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ย และความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ซึ่งแนวทางการลดความเสี่ยงก็มีนะ เช่น การกระจายเงินลงทุน ศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน หรือลงทุนตามความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ และเราขอแนะนำแอปออมตังในการจดบันทึก เมื่อเข้ามาในหน้าแอปออมตังแล้วให้กดเข้าสู่ระบบก่อน จากนั้นจะมาหน้าหลักและให้กดตรงเครื่องมือ และกดบันทึกเครื่องมือรายรับรายจ่าย หน้าถัดมากดตรงเพิ่มรายการ ซึ่งก็จะมีหัวข้อให้กรอก เช่นรายการ ประเภทรายการ หมวดหมู่ จำนวนครั้งที่บันทึก วันที่ต้องการบันทึก เวลา จำนวนเงิน จากนั้นก็กดเพิ่มรายการเป็นอันเสร็จค่ะ